สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มีรถบ้านเดิมๆ สภาพพร้อมใช้งานเจ้าของขายเองนะครับ คันนี้เป็น Nissan sentra ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ใช้น้ำมันล้วน สภาพสีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีผุ ใส่ชุดแต่งรอบคันสวยๆมาให้แล้ว คันนี้ไม่เคยชนหนักนะครับ เครื่องยนต์เดิม หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ภายในสะอาดนะครับ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า แอร์เย็น วิทยุ ซีดี เกียร์เข้าได้ปกตินะครับ ไม่เด้งไม่หลุดช่วงล่างดีไม่ดัง รถคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ รถอยู่ที่รามอินทรากรุงเทพ ภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ